หนูบ่เข้าใจแล้วหรอกแกแล้วบอก
โรงงานสามตัวสี่สิบบาท
อันมาแต่ทางไหนก็ได้ว่า คือม่วนดีแท้สนอก
สี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงาน จากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท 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 กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
แต่ขายดีเนาะ
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
เรามาแต่ใส่เราอะ
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
แต่บ่เครียดเนาะ
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
เอาปกติไปขายไสนี่ <laughs>
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่
บ่มีหมู่ตัวมาผู้เดียวอ่ะ
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
โอ้ บริษัทใหญ่เนาะ
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
ก็ได้จ้า
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสามตัว
จากข่อยเครียดเครียดข่อยก็เศร้าเครียดแล้วล่ะว่านี่
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท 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 กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
สตาร์ป๊อปคอร์น
กางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท
<laughs> บริษัทนี้มีผู้เดียวครับไปได้
เกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาทกางเกงในจากโรงงานสามตัวสี่สิบบาท กางเกงในจากโรงงานสาม
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ่ยสิมีสิทธิ์แน่บ่นอที่สิพาอายนั้นไปไหวพ่อกับอีแม่ จักสิเฮ็ดจังใดจังสิได้เจ้ามาควงแขนแนมเบิ่งหน้าเจ้าของปานว่าพักสมแฟนจากผู้บ่าวทางใดเพิ่นสิเอาไปเป็นแฟนคือมาอุกคือมาอังคือมาสั่งคักแท้นอเราเจ้าของเป็นหยังคือผู้หาย